สนับสนุนโดย Thailand Smiles with you ยิ้มให้โลก ให้โลกยิ้ม เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย แล้วคุณจะยิ้มได้เมื่อภัยมา เคลมคุ้ม กลุ่มโรคร้าย ประกันคิดเผื่อเพื่อคนคิดเยอะ ติดต่อธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำ
โอ้โหนี้เยอะมากค่ะเจ๊เล้ง
ฝีมือเจ๊เล้งหมดเลย
ค่ะ
เจ๊เล้งทำกับข้าวเนี่ยจะมีความสุขมากตรงที่เรามีลูกมือเตรียมของสั่ง
อืม อ่า
เตรียมเตรียมเตรียมเราซื้อมากองกองกองเตรียมบางอันเราก็ช่วยหั่นช่วยทำเจ๊เล้งจะเป็นคนแม่บ้านที่อย่างหนึ่งที่จะเตรียมของไว้ล่วงหน้าเช่นพริกแกงอย่างเงี้ยเราตำเองเป็นกล่องกองกองเตรียมไว้เลยนะคะ
อ๋อ
อ๋อสด
นี่แล้วขอบอกนะแกงเผ็ดเป็ดย่างไฮโซนะจ๊ะเธอเห็นหรือเปล่าใส่
ค่ะ
ใส่องุ่น
องุ่นมัสแคตจ้า
อุ้ยแพงด้วยนะใส่องุ่นแพงๆ
โอ้ คือแบบว่า
เป็นแกงเผ็ดเป็ดย่างที่อร่อยนะลองกินดูว่าพริกแก่งที่บ้านตำเอง
นี เขาต้องบอกว่าทั้งหมดเนี้ยเจ๊ขึ้นมาบอกว่าเดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนแล้ว
เออ
ค่ะ
แบบไม่ถึงชั่วโมงอะ
มีแกงเผ็ดเป็ดย่างแล้วมีอะไรอีกคะเมนูนี้
มีอะไรบ้างคะ
วันนี้มีไก่ผัดหน่อไม้พอดีไประยองมาหน่อไม้สดดีนะคะแล้วก็มีหอยพอดีไปตลาดเจอหอยใหญ่นะคะ
เออ หอยใหญ่มาก
หอยใหญ่
โอ้
หอยใหญ่นะคะแต่ไม่ใช่เจ๊เล้งหอยใหญ่นะคะที่ตลาดเขาขายหอยใหญ่
หอยใหญ่จริง
โอ้ยตัวตัวใหญ่จริง
หมดเนี่ยแปดสิบบาทโลละแปดสิบบาทเห็นปั๊บซื้อเลย
ใช่
โอ
แล้วก็เต้าหู้นะคะพอดี
้
ค่ะ
เมื่อเช้าซื้อเต้าหู้มาที่บ้านมีกุยช่ายขาวก็เลยผัดกุยช่ายขาวเต้าหู้กินกันละกันนะคะแล้วก็ของน้องเขาจะเป็นมังสวิรัติก็จะดูออกมันนิดนึงแต่อัน
อ่า อ่า ค่ะ
อืม
นั้นจะมีเป็นมันกุ้งนะคะ
โอ้
โอ้
มันกุ้งแทนนะคะ
ย
เขาใส่มันพุ่งไปด้วย
แล้วก็ ผัดหมี่หมี่เนี่ยนี่มังสวิรัติใส่ไข่จะเล้งขยำไข่ลงไปในเส้นนะคะ
ค่ะ อ่า
มันจะได้หอมเพราะเราไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ก็อย่างน้อยมีไข่ทำให้เส้นมันหอมด้านนู้นก็เป็นอาหารแบบอิสลามได้ก็คือผัดด้วยกุ้ง
ค่ะ อ๋อ
สุดยอด
แล้วก็น้ำมัน
อ๋อ
เลยอ่ะ
ก็ใช้น้ำมันลดคอเลสเตอรอลนะคะ
เออ
แล้วปกติแล้วแบบเจ๊เล้งเอ่อทำอาหารกินเองทุกวันเลยไหมคะ
เออ อาตัก
คือทำค่ะแล้วก็เลยเป็นคนที่ต้องนำอาหารที่เครื่องปรุงมาขายจริงๆเจ๊เล้งก็เลยนำเข้าพวกซอสมา
อ๋
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เน
อ
ซอสที่เรานำเข้ามาที่อื่นไม่มีเป็นซอสที่ค่อนข้างจะมีชื่อนะคะค่ะ
าะ หอยค่ะ
เดี๋ยวจะชิมแต่ละอย่างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอย่างซอสเนี่ยเจเล้งก็คือจะลองใช้ก่อนไหมเวลาเราคัดเลือกจะ
เออ
อ่าก่อนจะมานี่คือจะมีคนจีนเอามาให้ก่อนอันนี้เป็นซอสไฮโซของจีนนะคะจะขายที่ปักกิ่ง
มาขายที่เจเล้ง
อ
กับเซี่ยง
อ๋
ืม
ไฮ้
อ
เจ๊เล้งอร่อยมากอ่ะขนาดมังสวิรัติอ่ะ
แต่มันจะแบบโซเดียมมันสูง แต่อันนี้อร่อย ได้ไหมคะซอสอร่อยที่ซอสด้วยค่ะ
อืมซอสอ๋อนี่ซอสอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
ผัดไก่ ผัดไก่อร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมอันนี้นะคะ
พูดถึงอาหารใช่ไหมเราทำโรงทานแจกตลอดนะคะทุกวัน
อืม
ค่ะ
พุธนะคะทุกวันพุธเราจะมีแจกอยู่นะคะอาหารไม่ซ้ำกันเลยเมนูจะเป็นอาหารอร่อยมาก
ค่ะ
อืม
เลยทั่วไปแล้วก็วันเกิดเจ๊เล้งจริงๆเจ๊เล้งไม่เคยไปทำบุญหรือไม่จัดงานเลยแต่เราจัดงาน
ค่ะ
birthday ในร้านคือเป็นโปรโมชั่นพิเศษคืนกำไรให้ลูกค้าซื้อสามชิ้นแถมชิ้นหนึ่ง
อื
แล้วก็
ม
เปิดโรงทานเลี้ยงสิบวันเลยนะคะ
ดังนั้น ยี่สิบเก้า สิงหานี้จนถึง สิบ กันยา สิบ วันนี้ที่เป็น Birthday Sale
ถูกต้องค่ะ
ซื้อของก็ได้ของถูก โรงทานก็มีให้กินอีก โอ้
ใครอยากจะมาทานมาซื้อมาช้อปปิ้งได้เลยนะคะ
ย มาเลย เออรับประกันอร่อยจริงๆ
ค่ะ อร่อยจริง
เดี๋ยวนะมาหาเจเล้งวันนี้ยังไม่ได้เดินชมบ้านเลยนะ มาถึงปุ๊บก็ปักหลักนั่งกินกันเป็นเรื่องเป็นราวมากเลยอะ
เออเราก็กินกันเลย จริงด้วยอ่ะ
กินก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู
เดี๋ยวเราอ่ะจะไปเดินดูบ้านเจเล้งแล้วของช้อปปิ้งเธอฉันนะห่วงช็อปอ่ะ
เออจริงเดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไง
อ่ะ สัปดาห์หน้าค่ะคุณผู้ชม แต่สัปดาห์นี้เนื่องจากว่าทิปและได้ยังไม่อิ่ม แต่ว่ามาพูดคุยกับเจเล้งนะคะ นี่เลยค่ะทิปก็มีผลิตภัณฑ์นะคะ ชน Iceberg Refreshing Mist นะคะมอบให้กับเจเล้งไว้ฉีดนะคะ สดชื่นค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะอากาศร้อนๆจะได้ใช้นะเดี๋ยวเรา
ขอบคุณค่ะ
นอกจากสดชื่นแล้วนะคะก็มีผลิตภัณฑ์ไว้ทานเล่นๆนะคะยามว่างผลิตภัณฑ์มะม่วงจาก
นี่เลยค่ะ
ไทยทิปอ๋
ไทยทิพย์นะคะ
อร่อยมากค่ะ มีรส
อ
original นะคะ แล้วก็มีรสพริกเกลือยูสุโดยเชฟกากันเออแน่นอนว่าเรามาพูดคุยกันได้
ค่ะโอ้
ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
King Power เข้าใจนักเดินทาง True Move H ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
วันนี้เวลาหมดแล้วเวลาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวกินกันต่อได้เลย
ค่ะ
ทำไมถึงดูเป็นคนที่ไม่ห่วงทำงานขนาดเนี้ย
จริงรออยู่ วันนี้มาบ้านเจเล้งยอมเลยว่าเป็นคนชอบกินมากเพราะว่าอะไรบ้างเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยเพราะอร่อยมากจริง
โอ้ งั้นคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอาทิตย์หน้านะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
กับรายการคุยยกบ้าน ขอบคุณเจเล้งมากอร่อยมากเลย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอมาทุกวันเลยได้ไหมคะ มากินข้าว
ได้เลยค่ะ
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ว่าอยู่ในพระราชวังแวร์ซายน์
ใช่แบบ
มันแบบหรูหรามากเลยอะ
ชุดรับแขกก็ครึ่งล้าน
โอ้โห แต่ที่สะดุดอะไรอะนี่คืออะไรอะคะ
อันนี้ยืดตัวให้ตรงกระดูกจะดังก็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 
อุ้ยเหรอ
ค่ะ ลงนะคะ
อุ๊ยอุ๊ย
Amarin ทีวี.